เอาช่าง จะทำรถผมพังนะ
นะ
ดูช่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
เบอร์อะไรไม่เคยถ่ายนะ
เอาเอาเอา ได้ไหมหนู
ไม่ได้
เบอร์สิบสี่ไหน
เออมันเล็กเกิน
นี่นี่
สิบหก สิบเจ็ด
นี่
ไม่ได้ยังไม่เข้าเลย
สิบหก
ไหนจบ อยู่ไหนวะ
เจ็ดอยู่นี่
มาเฟีย
นี่สิบเจ็ด
เออนี่สิบเจ็ด
อ้าว ไหนล่ะนี่นี่บล็อกยาวมันจะได้มีแรง อะไรช่างจะขันอะไร <laughs> ได้ไหมหนูโอ้
คุณนุ้ยนะครับที่รัก <laughs> เดี๋ยว
นี่มันต้องขันอย่างนี้ดิ เนี่ยขันขึ้นดิ ขันขึ้นดิเออนั่นแหละ
ขันลงไม่ใช่นี่
ขันลงอะไรขันลงนั้นขันเข้า นู่นเห็นไหมออกแล้ว เอานี่ลงไว้ด้วย
เออโอ้อย่า
มาเดี๋ยวหมุนให้เฮ้ยร้อนนั่นน่ะนะ
โอ้ร้อน
อ๋อ ลงมาแล้ว อือน้ำมันเครื่อง
ว้าน่ากินเนี่ย
เก็บออกมา เหลวหมดเลย
อืม
เป็นกลอง
มันเป็นอันนี้เด็นู่
หล่นแล้วเก็บมาเลย <laughs> มันเป็นกรองน้ำมัน้เครื่องตรงเนี้ย
โอ
เก็บมาเลยเฮ้ยอย่าให้หกดิ
มัน
คู่มันรั่วหรือเปล่านะ ไม่รั่วอย่าให้หกดิ
ไม่
ช่างไหนหรอ ครับ อย่าให้หกนะ เก็บเศษเก็บกองมาด้วย กองตกลงเลย
เดี๋ยวเลียไปโอ้เดี๋ยวเลียค่ะ
ฮะ
ไม่แก้มเปิ้นมึนละก้นเจอะตึงตึง
เอาวางไว้เลย
วางไม่ได้มันติดขาตั้ง
เออวางลองวางดู
เห็นไหม
นั่นแหละให้มันเนี่ย
มันห่าง
โนโนโน
โอ้หีร่วงแน่
เอาบล็อกรองไว้ก็ได้อะวาง ได้ไหม ไปเอาบล็อกมาบล็อกอยู่ในรถเจ้ายักษ์อ่ะ
นี่แหละ วางได้แล้ว
เอ้ยไปเอาไอ้อันนั้นมาครีมล็อกอยู่ในรถเจ้ายักษ์
เอามาเปิดอันนั้นน่ะ
เออ
นี่ไม่ต้องใช้ครีมล็อกอ่ะ
ใช่มันแน่น เลยคอยดูอ่ะ
โอ้มันจะแน่นสักแค่ไหน
เอาเปิดดูอ่ะเอา รถลงนะ <coughs> หมุนไปทางไหนเนาะเอา หมุนมาทางนี้ ทางเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ครีมล็อกเลย นะ บอกแล้ว
มันติดอันนี้แหละเขาไม่ติดอ่ะ
ไปไปเอาครีมล็อกมา ครีมล็อกอยู่บนรถเจ้ายักษ์
เฮ้ย
<coughs> อยู่ไอ้กล่องเครื่องมืออ่ะ อยู่ประตูคนนั่ง
นี่เอาครีมนี้มาหมุนก็ได้
มันไม่มีแถวเนี้ยอยู่แล้วเจ้ายักษ์อ่ะมี คนนั่ง น้ำมันเครื่องก็ ดำพอสมควรครับ ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่หรอกดำมากดำ เราจะใช้ปิโตนัท เขาไม่ได้จ่ายเฮ้ย <laughs> เอาครีมอะไรมานี่
แน่ เอาครีมมานี่เลย
โอ้ เอาอันเล็กเอาอันเล็กมันมีอันเล็กอันนี้มันปรับไม่ได้
มันปรับไม่ได้เลย
โอ้ช่างนี่ โอ้ มันมีอันเล็กอีกอันหนึ่งอ่ะอยู่ไหน ไปไปเอาในรถมาหนูฝั่งคนนั่งอ่ะครีมล็อกก็จบเลย อันนี้บักโน่เรา เมื่อวานเราไปไล่มาครับเดี๋ยววันนี้จะล้างหน่อย นี่ อันนี้ก็ใส่สายระบายไป นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันเดี๋ยว สองสามวันก่อนครับ ขับให้ ขับให้มันเศษ เศษสึกล้อมัน มันเยอะๆก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน อันนี้มันยังไม่ค่อยสึกหรอเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับ ขับก็ขับนิดหน่อยครับ ขอโทษแบบ เป็นไทยๆเลยอะ ชุดสีข้างใครที่รอชมก็ยังนะครับยังเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดือนประมาณเดือนหน้าแล้วกันค่อยใส่นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ใส่ยังไม่ได้เก็บสภาพหรอกก็ทำพอแต่ได้ขับไปก่อนครับ ได้ครีมล็อกมาแล้ว ช่างแล้วนี่มันตกไปข้างล่างนี่จะทำไงนี่
เดี๋ยวเอามือล้วงมันเสร็จอันนี้ก่อน
เปิดเร็วน้ำมันเครื่องมันจะได้ไหล ได้ไหม ได้ไหม
ยัง ได้แล้ว
เอาไปหาลวดหาอะไรลวดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
หาเหล็กล้วงก่อน ล้วงเอากลองก่อน
กล่องตุ้งแช่ อุ้ยดูดิ เศษเป็นเศษเลยครับ สะอาดไหมนะนะ ดู เศษเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวไหนดูดิ สะอาดไหม อุ้ย นี่ สะอาดไหมไหน
สา
สะอาดเลย
มันเป็นรอยเฉยๆเป็นรอยอันเนี้ย
เออ นี่ นี่นี่เอาเศษเหล็กในนี่ออกนี่ ได้ไหม
เช็ดก่อน
นี่ดูดูผ้าหลังรถ
อันนี้ผ้าผม เสื้อผมลืมเอาไป
อืม อืมจะค่อยรับอืม เอามันเสร็จก่อนเร็วๆเอาละเอาละมาเช็ดด้วย
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแหม่คนนี้เป็น เอฟ ซี พูดพูดอยู่แต่คำเดียว
พูดแต่อะไร
พูดแต่คำเดียวแหละ
อืมอืมใส่
มาเออบล็อกเฟซไปแล้วมัน ยังไงนี่มาอยู่ เศษผ้าไม่มีเลยหรือไงอะ
ใส่อย่างงี้ไหม
อ่ะได้แล้ว
นี่แหละถูกละถูกละ
นั่นแหละ ใส่พร้อมกันหรือเปล่า
นี่มันเดี๋ยวงี้นี่
เออ
เอาใส่ ปิดให้แน่นเลย แล้วก็เอาเอาดินมาโรยตรงนี้แล้วก็กวาดออก นั่นแหละ ซูบอยมาแล้ว ได้ไหมหนู
กนุยนะคะที่รัก
หนู <coughs> โอ
กนุยนะคะที่รัก
้เปื้อนหมดแล้ว ไหนมาเดี๋ยวคันให้
อย่าปีนเกลียวเด้อ มันปีนเกลียวอ่ะ
อันนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย แน่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาถือกล้องฮะเดี๋ยวจะทำเออ เปื้อนมือ ได้ไหมหนู
เอานี่หมุน
โอ
ก็ด้วยนะคะทีละ
้
นะ เออนี่
เอาได้แล้ว โอ้ยจ้างคุณ
โอ้คุณ
โอ้วางอะไรเงี้ย
เย้
ยีใส่ดีว่ะนู่หลุดเลยหนูกลองหลุดเลย
หลุดเลยไหม
กลองอยู่อย่างงี้
เดี๋ยวเขาใส่ยังไง ใช่ไหม
เอออย่างงี้แหละ
แล้วเหล็กหรือเขาใส่แบบนี้จ่อ
ไม่ใช่ อย่างนั้นแหละ ใส่ให้ได้ว่ะ เร็วๆช่างโอ้ผมต้องติดธุระเนี่ย เอารถใช้งาน
ช่างต่อโมโมติฟาย
โอธิบาย
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ เดี๋ยวช่างจะหมุนให้นี่อ่ะเห็นไหมนี่
แซมวิ่ง ฮะ
เห็นไหมนี่เออนี่
ได้ไหม เฮ้ยคันแน่นๆดิ คันอย่างงี้นี่มันถึงจะแน่นเนี่ย
เอ้าเอาอะไรเนี่ย
เห็นน้ำมันขึ้น
ฮะ ช่าง มันใช่ไหมช่าง
ใช่
โอ้
เย้อย่ามาเถียงอีกคนเรียนช่างมาตั้งปีกว่า
อืม ต่อเอ้ยความนี่เรื่องความนี่ที่หนึ่งเลยเอง
แน่นยัง
ความจะนำนะเรื่องความเนี่ย
ทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใครแน่
ไหนไหนดูสิ เป็นยังไงตัว
ได้แล้ว ได้แล้ว แน่นแล้วนี่เห็นไหมนี่ รูไม่เปิดแล้วนี่
ว่าเองแต่งตัวรอเองจะไปไหนวะ ฮะ
รอพี่นี่แหละ
เอาใส่น้ำมันเครื่องเหรอใส่
ไป
อุ้ยเองหาน้ำมันเครื่องไปด้วยบ่
ว้า
โอ้จบช่างมาได้นี่
คน เขาเรียนมาเนาะเขาก็ต้องมีประสบการณ์แหละ
ใส่น้ำมันเครื่องเหรอ
เดี๋ยวมันยังไม่แน่น
นี่ หนูแล้วบอกแน่นแล้ว
อืม ใช่ไหมใช่ไหม มันต้องกลับหัวรถไม่ใช่นี่
แน่นแล้ว กลับหัวรถอะไร
<laughs> ยังกัด ฮะใช่ไหมเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ
จับตีลังกาแบบนี้บอก
เออ นั่นแหละ
บ้าแล้วที่ไหนเขาทำ
ไม่ใช่บ่
พี่แซมมาไม่ทันเหรอช่วยสาวล้างรถเมื่อกี้
ตาอยู่ไหนล้างรถอยู่ไหน
หาขวดมาตัดใส่เอา
นี่ น้องนุ่น
เจอสาวล้างรถ
นั่นแหละ
เหมือนกันครับเสีย
ต้องเอาขวดตัดใส่ครับ
ใส่เลยไหม
เลย
ใส่น้ำมันเลยไหมนี่
นี่เอาขวดใส่
อ๋อ
มันมันหก
กรวย
เฮ้ยยาหก
เทไปที่นู่น
นี่นี่มันตัดขวดนี่
ขอบคุณนะคะที่รัก
นี่ตัดขวด
อ๋อเป็นไงก็ว่ากัดเนาะ
no ไม่มีกลวยเหมือนร้านหรอ พิมพ์เราผม
ใช่
ตัดนั่นแหละตรงนั้นแหละตัดเลย นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปเลยเนาะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปเลยเนาะ
เอา
อะไรวะไม่ก็อยากถ่ายคลิปอะไรวะ
มาถ่ายผมหน่อยก็ได้ไป
มาเทอ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่ก็มาถ่ายเองนี่ไง
อันนี้มานี้
อืมช่างครับเช็ดก่อน
ว่าจบ
เช็ดให้มันชุดๆให้มันแห้งแห้ง
เช็ดปากขวดด้วย
ไปกันแหละ ก็ผมต้นเวลาไงตัววินัย
ก็ไม่มาเลยเนี่ย
เก้า
ได้ไหมเนาะ
นี่เดี๋ยว
ลิ้นนี่แบบยังตีเนี่ยแบบว่างว่างว่างเลย
ไหนมาเราจับให้
ต้องจับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่แหละแบบนี้แหละ
เราไปของเขาอีก
ได้ไหมไม่ใช่รัวนี่
เราเอาเลย
เททีละนิดทีละนิด
บอกพ่อทำทำใส่
พอทีละนิดทีละนิดพอ
บอกบอกว่าบอกทำใส่
เรื่อย
พูดนั่นหมดท้ายคลิปดูคนมีแฟนหมดพ่อพ่อพ่อ
ๆอีกอีก
นั่นไปเล่น
หกแล้วหนู
ถูกไหม
หยุด
มันหยดมันหยดเดี๋ยว เดี๋ยวมัน
เอาจับดูสิได้ไหม อย่าให้มันขาดนะมันเครื่องอ่ะ ช่าง กดแน่นๆเลย
ในมือหาที่เดียวนะ
หกไหม
ไม่หกหรอกกดแน่นๆเลย
บอลเนี่ยมันตามผัดไทยเลยที่เกิดว่า
โอ้ยหีปิดปิดตกใจหมด
ตอนนี้เขาเที่ยงตอนนี้เขาเช้านี่ ต้องเขาที่มาเนี่ยอะไรแล้ว มีทุกเที่ยว
เข้าไปเลย
ต้องลำบากเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเทให้
คู่นอนบอก ตรวจจะเสาเลยตีหา
เดี๋ยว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 ค่อย
ใช่ป่ะ
ๆมือ
มือเป็นไร
มือมันขัด มันขัดกับไอ้นี่
ยังมีงานมันโทรมาตลอดแหละ
เราจะกินเลย
ไหนวะมันไม่หกหรอกเราเทให้
ยังคู่
โอ
เออ
้
โอ้จับดีๆวะหกหมดเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆเทอันเนี้ยมันต้องค่อยๆเทไม่ต้องเททีเดียว
เนาะ สร้างไหมก็ว่าสร้าง มาตั้งจักปี
ปีกว่า
โอ้ยสร้างปีกว่าไดบ่มีมาตรฐานเลย ฮะวัยรุ่น เขาจำถึงกี่เดือนเนี่ยนน
ต้องพูดถ่ายคลิปอยู่
นะ วะ
เทดีๆให้หกอ่ะ
ทำไมมันกึกกึกกึกงี้วะฮะ
เป็นแบบนี้แหละเราอะ
ขี่ไปเลยนี่ ขี่จนลืมอ่ะ ตอนกลางวันนะครับเอาอีแดงออกครับ ตอนกลางคืนเอาอีขาวออก
หกหมดแล้วหนูหนู
มันจะพอไหมน่ะ
โอ้ หกหมดแล้ว
โอ้
โอ้เป็นลิตรเลย
โอ้
อะไรวะนี่
ช่างอะไรนี่
โอเคครับ
โอ
กี่กิโล
ก็
้ยบอกว่าอย่าคุยเยอะ
หกหมดเลย
ไม่ว่าไม่เคยทำร้านมอไซค์วะ
มัน มันตกมันตกอันนี้ไงมันตกอากาศ
แล้วจะเอาน้ำมันเครื่องอะไรมาใส่ดิ พอแล้วปิดฝาไป
ยับแล้วยับแล้วเสียต่อ
ถึงถึงกลืนไหมนี่
มันก็ได้อยู่มันไม่ขาดมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้เปะมันนะจนให้แต่มันมีน้ำมันเครื่องอ่ะเนาะ
อืม เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เรื่องอะไร
อะไร
ดูให้อากาศมันเข้าไปก่อน
เอ๊ะ
เอ
ไง
เอ๊ะให้อากาศมันเข้าก่อน
๊ะ
ที่พี่แซมไม่รู้หรอก
ตาดูสิ
ต่อตาทิพย์ไหมนี่
ช่างไม่ได้มาตรฐานด้วย
ลูกใส่น้ำมันเครื่องไฟติดข้างเดียวอะ เอา
โอ
เอ็งไป้ทำอะไรอีกนี่
ไฟติดข้างเดียวเลยเห็นไหมนี่
เอา
ไม่เกี่ยวหรอก
ไปได้จะไม่เกี่ยว
ไฟมันติดข้างเดียวอยู่แล้วรถนี้อ่ะ
อีเอ็งไปทำอะไรมันหรือเปล่า
อาทาหน้าตัวเองเลย
เสร็จแล้วครับหาน้ำมันเครื่อง
อาทาหน้าทาหน้าตัวเอง
ว่า
เอามือทาหน้าตัวเองเลยทาหน้าตัวเองทาทาทา
การได้เลย ประกาศได้ประกาศได้